สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับผมวินัย อินเสมียนกับรายการทางเส้นใหม่ รายการของเราเป็นรายการที่จะชวนทุกท่านให้มาเรียนรู้ชีวิตของคนคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็น คนที่จะมาให้ข้อมูลกับชีวิตของเขาเองนะครับเพื่อที่จะเราจะได้เรียนรู้ทางเส้นใหม่ในชีวิตของเขาว่าจากเดิมที่เขาประสบเจอปัญหาและกลับมา พลิกผันชีวิตให้ดีขึ้นเขามีเส้นทางชีวิตยังไงนะครับวันนี้นะครับ คนให้ข้อมูลของเราก็คือ ครูก๊อฟนะครับครูก๊อฟทักทายและก็แนะนำตัวด้วยครับครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายกมลภพสัจจะสังนะครับ ชื่อเล่นชื่อก๊อฟครับผม
ครูก๊อฟเคยตาดีมาก่อนใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ตอนนี้มาพิการ
พิการภายหลังครับ
อ่านะครับลองเล่าเหตุแห่งความพิการให้กับท่านผู้ชมฟังหน่อยครับว่าเป็นยังไง
ครับ ตัวของผมเองนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นคนตาดีตั้งแต่กำเนิดนะครับ มา ตาบอดเสียการมองเห็นเนี่ยตอนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ เนื่องจากสาเหตุของจอประสาทตาเสื่อมนะครับ คุณหมอแจ้งบอกว่าสาเหตุของจอประสาทตาเสื่อม ก็ไม่สามารถไป รักษาจนให้ หายกลับมาเป็นปกติได้ครับ อันนี้คือสาเหตุหลักๆเลยนะครับ
เป็นเมื่ออายุเท่าไหร่ครับตอนที่เป็น
ตอนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ
ยี่สิบเจ็ดปีแสดงว่า ตั้งแต่เกิดจนถึงยี่สิบเจ็ดปีมองเห็นปกติ
ใช่ถูกต้องครับ
พออายุยี่สิบเจ็ดแล้วก็เส้นทางใหม่เกิดขึ้นก็คือทำให้กลายมาเป็นคนพิการตาหรือว่าคนตาบอด
ถูกต้องครับ
ครับทีนี้ พอเจอปัญหาเจออุปสรรคแบบนั้นนะครับ ช่วงที่อยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผันชีวิต รู้สึกไงครับตอนนั้น
แน่นอนครับ คนที่เคย มีพร้อมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการมองเห็น เรื่อง การใช้ชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยครับ เราเราต้องมีการความรู้สึกว่าเราขาดอะไรไปในชีวิตอย่างมโหฬารเลยนะครับ เพราะว่าการใช้ชีวิตของเราเนี่ยที่ เราทำเองได้เราก็ต้อง ต้องอาศัยคนอื่นในการ หยิบจับของให้ทุกสิ่งทุกอย่างก็เรียนรู้ชีวิตใหม่ๆนะครับ ก็ ครั้งแรกที่รู้ว่าตัวเองไม่สามารถกลับมามองเห็นได้เนี่ยผมรู้สึกเสียใจไม่อยากมีชีวิตอยู่นะครับ ก็ ถามว่าบั่นทอนจิตใจมากไหมบั่นทอนจิตใจ เป็นที่สุดเลยครับ ไม่ไม่อยากมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้แล้วครับ ก็ เคยคิดจะฆ่าตัวตายอยู่หลายครั้งอยู่เหมือนกันครับ
ครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือ เส้นทางเก่าที่ครูก๊อฟนะครับได้เจอนะครับแต่ว่าแน่นอนครับตอนนี้มีโอกาสต่างๆเข้ามาทำให้เกิดเส้นทางใหม่มากมายนะครับทีนี้เราจะมาดูว่าเส้นทางใหม่ของครูก๊อฟนะครับที่เข้ามาสัมผัสกับ การฟื้นฟูการพัฒนานะครับเป็นยังไงครับครูก๊อฟช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าจากที่ตาดีมากลายเป็นคนตาบอดแล้วก็เจอรับสภาพอะไรต่างๆที่ยังรับไม่ได้รวมถึงคิดจะฆ่าตัวตายนะครับแล้วมาเจอเส้นทางใหม่ในการพัฒนายังไงครับเชิญครับ
ครับผม ต้องย้อนไปถึงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับพอหลังจากที่ผมรู้ว่าตัวเองไม่สามารถกลับมามองเห็นได้เป็นปกติแล้วเนี่ยผมก็ หานะครับหา เส้นทางว่าผมจะใช้ชีวิตยังไง ซึ่งในยุคปัจจุบันผมก็ได้ข่าวอยู่ว่าคนตาบอดเนี่ยสามารถเรียนรู้ชีวิตได้เป็นปกติแต่ทีนี้เราไม่รู้ช่องทางว่าเราจะไปหาช่องทางไหนก็พยายามฟังข่าวนะครับฟังข่าวแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับที่เป็นเพื่อนเก่าเก่านะครับ สืบค้นข้อมูลให้ว่าที่ไหนสอนคนตาบอดนะครับจนได้ ทราบว่าที่จังหวัดขอนแก่นนะครับชื่อว่า สถาบันศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่งปัจจุบันนี้สถานที่แห่งนี้ก็เปลี่ยน ชื่อเป็นสถาบันส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอดภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือก็เลยติดต่อนะครับติดต่อมาที่ศูนย์แห่งนี้ว่ามีการเรียนการสอนยังไงแล้วการใช้ชีวิตของคนตาบอดเป็นยังไงนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมได้โทรไปหา อาจารย์ท่านหนึ่งนะครับเป็นอาจารย์ที่อยู่ประจำศูนย์แห่งนี้ชื่อว่า ท่านอาจารย์ดอกเตอร์วินัยนะครับซึ่งซึ่งเป็น ท่านที่สัมภาษณ์ผมณตอนนี้แหละครับก็ให้แนวทางผมว่าถ้าอยากจะมาก็ลองมาดูก่อนมาศึกษาดูก่อนว่าคนตาบอดใช้ชีวิตยังไงตอนแรกผมก็ คาดว่าจะมาสักอาทิตย์สองอาทิตย์ว่าเป็นยังไงนะครับพอมาเสร็จปุ๊บเห็นเขาน้องๆที่มาอยู่ที่นี่ก่อนที่ผมจะมาอยู่เนี่ยเขาใช้ชีวิตได้น่าทึ่งมากเลยครับเรื่องการใช้สมาร์ทโฟนเขาใช้ได้นะครับการใช้คอมพิวเตอร์เขาใช้ได้เขาเดินทางไปไหนมาไหนเขาเดินทางเองได้มันจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ให้ผมเปลี่ยนแนวคิดว่าเฮ้ยเราต้องศึกษาใหม่ละเราต้องเปลี่ยนแนวคิดใหม่แล้วว่าเราต้อง มาศึกษาอยู่ที่นี่ให้เรามีความรู้แล้วก็ ใช้ชีวิตใหม่ให้ดีกว่าเดิมนะครับอันนี้จึงจึงเป็นจุดเปลี่ยนที่ผม เปลี่ยนแนวทางเส้นทางชีวิตมา ในสังคมคนตาบอดครับจนถึงปัจจุบันครับ
โอ้ท่านผู้ชมครับฟังแล้วนะครับ จากเดิมนะครับที่ มองไม่เห็นคิดจะฆ่าตัวตายนะครับวันหนึ่งมีข้อมูลข่าวสารว่าคนตาบอดสามารถพัฒนาได้ทำให้ครูก๊อฟเนี่ยมารับโอกาสจากที่นี่นะครับสถาบันส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอดภาคตะวันออกเฉียงเหนือและพื้นที่แห่งเดียวกันนี้นะครับยังมีวิทยาลัยอาชีวศึกษาคนตาบอดขอนแก่นนะครับที่จะเป็นสถานที่ในการฟื้นฟูและก็พัฒนาให้กับคนตาบอดโดยเฉพาะคนตาบอดวัยทำงานนะครับมีทั้งการเรียนในระบบและการเรียนนอกระบบนะครับทีนี้อยากจะให้ครูก๊อฟนะครับให้ แนวทางให้กำลังใจกับท่านผู้ชมหน่อยครับว่าถ้า หลักคิดของครูก๊อฟเป็นแบบไหนแล้วก็ถ้าเกิด คนที่เขากำลังลำบากกว่าพวกเรานะครับหรือว่าเขาเจอปัญหาเนี่ยครูก๊อฟจะมีแนวทางให้กำลังใจเขายังไงครับ
หลักคิดของผมนะครับ ก่อนอื่นเลยครับเราต้องเห็นคุณค่าในตัวเองนะครับว่าจริงๆแล้ว เราสูญเสียแค่การมองเห็นนะครับสิ่งอื่นๆที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยยังมีคุณค่าอยู่นะครับ สโลแกนของผมที่ผมยึดถือมาตลอดเลยก็คือทุกสิ่งในตัวเรายังมีคุณค่าจงสู้อย่างต่อไปอย่ายอมแพ้ซึ่งนั่นหมายถึงว่าเราสูญเสียเพียงแค่การมองเห็นไปแต่ว่าสองมือสองเท้านะครับทั้งรวมทั้งสภาพจิตใจของเรานะครับโดยเฉพาะการได้ ความ กำลังใจจากครอบครัวอย่างเงี้ยครับเราก็ มีกำลังใจที่ดีขึ้นแล้วก็ ใช้ชีวิตให้มัน ที่ ไม่ประมาทนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับที่กำลังท้อแท้แล้วก็สิ้นหวังอยู่ตอนนี้นะครับ มองคนที่เขา ลำบากกว่าเรานะครับเขาด้อยกว่าเรานะครับอย่าเอาคนที่เขาเด่นกว่าเรามาเป็น จุดบั่นทอนจุดบั่นทอนจิตใจของเรานะครับก็คือเราต้องมองคนที่เขาไม่มีนะครับหรือว่าด้อยค่ากว่าเราเราเป็นเป็นแรงผลักดันหรือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมตอนนี้ผมตาบอดใหม่ๆนะครับผมก็ได้ ได้ยินนะครับได้ยินคนที่เขา ดูถูกเรานะครับเราก็เอาจุดคำจุดจุดนี้ครับมาเป็นแรงผลักดันให้เราก้าวข้าม จุดจุดนี้ให้ได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผม สร้างขวัญและกำลังใจให้กับตัวเองครับ
โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณครูก๊อฟกมลภพสัจจะสังมากนะครับถือว่าเป็น รายการที่ทำให้ผู้ชมผู้ฟังนะครับได้รับ ความคิดในเชิงบวกนะครับจากคนที่มีปัญหาจะก้าวข้ามยังไงมาเจอทางเส้นใหม่ของชีวิตยังไงนะครับเพื่อที่จะให้กำลังใจกับทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมวินัยเสมียนต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามพวกเรา รายการดีๆแบบนี้นะครับเราก็จะนำพาให้ทุกท่านมาพบกับวิถีชีวิตของคนคนหนึ่งแต่ละในแต่ละสัปดาห์นะครับว่าคนคนนั้นเขาเจอปัญหาเจออะไรบ้างโดยเฉพาะในเรื่องของความพิการนะครับแล้วก็ความด้อยโอกาสบางทีสิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ท่านรู้จริงๆก็ได้นะครับวันนี้นะครับรายการเส้นทางใหม่นะครับหรือว่าทางเส้นใหม่ของพวกเราเนี่ยนะครับต้องขอบพระคุณทุกท่านที่จะนำพาคน ที่กำลังประสบปัญหาหรือว่าเจอความทุกข์ให้เจอเส้นทางใหม่ในชีวิตที่ดีขึ้นนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับในชั่วโมงนี้นะครับเราก็จะมาเรียนหลักสูตรนวดไทยเพื่อสุขภาพสำหรับผู้พิการทางสายตา สองร้อยห้าสิบห้า ชั่วโมงในภาคปฏิบัตินะครับภาคปฏิบัติเนี่ย มันจะมีทั้งหมดอยู่ ห้าท่านะครับนั่นก็คือท่านอนหงายนวด ขาแล้วก็นอนหงายนวดแขนนอนตะแคงนวดขาและหลัง แล้วก็นอนคว่ำนวดขาและหลังแล้วก็ท่า
แห่งใจ แล้วก็ไป ให้ถึงที่นั่น
เริ่ม หน่วงเน้น
เพราะชีวิตคือการต่อสู้
นิ่ง หนึ่งสองสาม
ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น
สี่ ห้า
เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน
แนวที่สามอ่ะจุดที่สามครับอยู่บริเวณชิดส้นเท้าครับ
คนช่างฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคน
เริ่ม
ที่ทนฝันฝ่า
หน่วงเน้น
พลังศรัทธาคือสิ่งที่
นิ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า
ได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มี
จุดที่สี่ค่ะอ่านแนวที่สองครับแนวนิ้วก้อย
ให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
เริ่มจากเสียงครับ
แล้วไปให้ถึงที่จุดหมา
ส้นเท้านะ อ่าเริ่ม
ย
หน่วงเน้น
โปรดจงมั่นใจ
นิ่ง
ที่ทำลงไปนั้นถูกแล้
หนึ่ง สองสาม
ว
สี่ห้า
อย่าฟังคำคน
แขนตึงนะครับ
อย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว
แขนตึงนะ จุดที่สองครับระดับ
คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
กลางฝ่าเท้านะครับเริ่ม หน่วงเน้น